ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีครับรัฐบาลได้มีการแจกเงินบัตรคนจนเพิ่มงวดนี้เป็นเงินสดไม่ใช่เงินรูดซื้อสินค้าจะเข้าวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าคนที่มีบัตรคนจนทุกคนจะได้เงินก้อนนี้จะมีบางกลุ่มเท่านั้นที่ได้มาเช็คกันว่าคุณได้หรือไม่หากคุณชอบข่าวการแจกเงินจากรัฐบาลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ที่สำคัญนะครับประโยชน์ของคุณนะถ้าคุณอยากรู้ว่ามีข่าวแจกเงินอะไรบ้างติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับกดติดตามช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงินและอยากจะรู้ข่าวการแจกเงินก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินหนังสือพิมพ์อ่านไม่เจอทีวีดูไม่เห็นแต่ถ้าดูช่องนี้ทุกวันคุณจะรู้ทันทีว่าวันนี้คุณอาจจะได้เงินอะไรบ้างจากรัฐบาลนี้นะครับล่าสุดนี้มีคุณผู้ชมโทรมาถามสตังค์ว่าเงินบัตรคนจนเนี่ยนอกจากรูดซื้อรูดซื้อที่ได้มาเนี่ยมันมีบ้างไหมที่เป็นเงินสดนะฮะมีครับแต่เป็นเฉพาะกลุ่มพิเศษนี้นะครับสำหรับวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับเขาจะมีการแจกเงินสดพิเศษเลยนะให้กับกลุ่มคนพิการนะครับที่มีบัตรคนจนเป็นเงินสองร้อยบาทโดยเงินนี้นะครับได้โดยการนำบัตรคนจนเนี่ยไปรูดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นทางของกรุงไทยหรือธนาคารออมสินนะครับที่รองรับการใช้บัตรคนจนนะครับคนที่พิการเท่านั้นจะได้รับเงินสดจากบัตรคนจนสองร้อยบาทไม่ใช่เงินรูดซื้อนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนพิการเนี่ยจะได้รับเงินเดือนละแปดร้อยอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเป็นพิการแบบไม่มีบัตรคนจนเนี่ยจะได้แค่แปดร้อยแต่ถ้าคนพิการที่มีบัตรคนจนจะได้เงินแปดร้อยปกติและได้เงินสดบัตรคนจนตรงนี้นี่เองนะครับนอกจากนี้คนพิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเงินสองร้อยเหมือนกันนะครับสรุปแล้วคนพิการที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่มีบัตรคนจนจะได้แค่แปดร้อยส่วนคนพิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีหรือคนพิการที่มีบัตรคนจนจะได้รวมแล้วเนี่ยคือเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับนี่คือเงินบัตรคนจนนะครับช่วยเหลือกลุ่มคนพิการนะครับดังนั้นแล้ววันที่สิบพฤศจิกายนนี้เงินเข้าแน่นอนก็สามารถไปกดใช้ได้เลยนะครับหากคุณชอบข่าวการแจกเงินแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไรนะครับอยากรู้ว่ามีการแจกเงินอะไรบ้างกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง satangmedia ช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงินสตางค์จะนำทุกข่าวสารการแจกเงินมาให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยคุณจะเป็นคนกลุ่มแรกที่รู้ข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินในรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับเจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้าครับอย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ช่อง satangmedia นี้นะครับเรามีสามรายการด้วยกันนะครับหนึ่งรายการสาระแชร์ประชารัฐรายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการ รายการที่สองก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบ ถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่ง หรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมาย อย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับ และรายการที่สามครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงิน รายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่ หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางาน สตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบ หากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณ คุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับ และนี่คือสามรายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงิน อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia